วันนี้เวลา 14:25 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอำพลกิติอำพลองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์เปิดงานวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี 2566 ที่โรงแรมปรินซ์พาเลสซึ่งตรงกับวันที่ 20 กันยายนของทุกปีและที่สำคัญเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระประเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ ประกอบกับองค์การสหประชาชาติประกาศให้มีวันเยาวชนแห่งชาติตั้งแต่ปี 2528 เป็นต้นมา โอกาสนี้องคมนตรีมอบเกียรติบัตรและโล่เกียรติยศประจำปี 2566 เด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติกลุ่มเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติผู้ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนผู้แทนองค์กรที่ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชน ทั้งนี้ในปี 2566 มีการส่งเสริมและพัฒนาเยาวชนหลายด้านอาทิการจัดค่ายโครงการเสริมสร้างและพัฒนาเด็กและเยาวชนรวมพลคนทำดีปีที่ 8 Smart Community Model และจัดกิจกรรมเนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติใน 76 จังหวัดภายใต้หัวข้อสานพลังเยาวชนจิตอาสาในยุคดิจิทัลสู่การพัฒนาสังคมที่ยั่งยืน วันนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญพระกุศลถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์รัชกาลที่ 8 เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 20 กันยายน 2566 ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประธานทุนจุฬาลงกรณราชสันตติวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชานุญาตให้สมาชิกทุนจุฬาลงกรณราชสันตติวงศ์ซึ่งประกอบด้วย 16 ราชสกุลและสมาชิกสายสัมพันธ์กับมเหสีหรือเจ้าจอมในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจัดงานบำเพ็ญกุศลขึ้น โดยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และพันโทหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคนทรงเป็นประธานฝ่ายฆราวาสเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของทั้งสองพระองค์ที่ทรงมีต่อประเทศชาติและประชาชนชาวไทย วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรประจำปี 2566 เพื่อรับฟังการสรุปประเด็นการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่น นับตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2566 ได้ดำเนินงานด้านการพัฒนาท้องถิ่นตามบทบาทภารกิจของมหาวิทยาลัย 593 โครงการ เป็นโครงการพัฒนาด้านเศรษฐกิจ 402 โครงการ ด้านสังคม 56 โครงการ ด้านสิ่งแวดล้อม 17 โครงการ และด้านการศึกษา 118 โครงการ ให้เกิดความยั่งยืนใน 630 ชุมชน คิดเป็น48%ของจำนวนหมู่บ้านทั้งหมดในจังหวัดกำแพงเพชรและจังหวัดตาก ซึ่งเป็นพื้นที่บริการของมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร นอกจากนี้ยังได้ติดตามกิจกรรมการพัฒนา soft skill ให้กับนักศึกษาด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม และร่วมประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับกลุ่มผู้นำนักศึกษา จากนั้นลงพื้นที่ตำบลสักงามอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร เยี่ยมชมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยอาทิ การสร้างมูลค่าเพิ่มผลผลิตจากอ้อยตามหลัก BCG โมเดลเพื่อนำไปสู่การสร้างต้นแบบกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกอ้อยแบบครบวงจรที่พึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน การบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมภายในมหาวิทยาลัยและโรงเรียนเครือข่ายในชุมชน การยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาโรงเรียนเครือข่ายขนาดเล็ก การยกระดับคุณภาพชีวิตชุมชนต้นแบบ และนวัตกรรมแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรมูลค่าสูงเช่นเวชสำอาง อาหารเสริมโปรตีน และสารสกัดจากธรรมชาติเพื่อสุขภาพ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ ผมธีรวัฒน์ พึ่งทอง สวัสดีครับ